ไปต่อกันเรื่องของไฟไหม้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เลยที่จังหวัดเชียงราย ในเพลิงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นคูหาจำนวน 6 คูหาเลยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นความรุนแรงของเพลิงไหม้ครั้งนี้ต้องใช้รถดับเพลิงถึง 20 คัน แต่เคราะห์ร้ายค่ะเนื่องจากว่าต้นเพลิงคือโรงงานผลิตที่นอนยางพาราที่เป็นต้นเพลิงเนี่ยมีคุณป้าที่นอนเฝ้าร้านอยู่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตคากองเพลิงเลยนะคะก็เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วง3 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มครึ่งนะคะที่ผ่านมา โดยที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ 2 ชั้น 6 คูหาค่ะคุณผู้ชมบริเวณแยกบ้านเด่นตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยพบว่า 2 คูหาแรกค่ะเป็นโรงงานผลิตที่นอนยางพารา ส่วน 2 คูหาตรงกลางค่ะเป็นร้านจำหน่ายและซ่อมยางรถยนต์ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีค่ะอีก 2 คูหาค่ะเป็นสำนักงานสินเชื่อลิสซิ่งค่ะซึ่งต้นเพลิงอยู่ที่
ครับ
2 คูหาแรกเนี่ยแหละค่ะที่เป็นโรงงานผลิตที่นอนยางพาราเพลิงเนี่ยโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วเลยนะคะแล้วก็ลามไปทั้งหมด 6 คูหาด้วยกันเนื่องจากว่าอย่างที่แจ้งไปมีเชื้อไฟเป็นจำนวนมากทั้งยางพาราทั้งยางรถยนต์รวมไปถึงอาคารชั้นบนก็เป็นไม้ด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงกว่า 20 คันนะคะช่วยกันสกัดไฟต้องใช้เวลานานถึง 5 ชั่วโมงค่ะจึงสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แต่ว่า ควันไฟก็ยังพวยพุ่งตลอดเวลา
อืม
ส่วน เมื่อเพลิงสงบค่ะไปตรวจสอบบริเวณคูหาที่ 2 ซึ่งเป็นต้นเพลิง
ครับ
พบกับร่างของนางกาบแก้วปัญญาบุญอายุ 65 ปีค่ะก็เป็นคนที่นอนเฝ้าอยู่ด้านในร้านนะคะถูกเพลิงไหม้อยู่ในร้านค่ะขณะที่เรียกได้ว่าเสียชีวิตคากองเพลิงเลยนะคะภายในซากของตัวอาคารเราได้ยินเสียงของ ญาตินะคะของคนที่
ครับ
เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตร้องไห้โฮออกมาด้วยความเสียใจนะคะเราต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเจ้าหน้าที่ได้นำร่างออกมาจากที่เกิดเหตุส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เพื่อตรวจสอบค่ะสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ก็จะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางด้านของผู้เสียชีวิตแล้วก็เจ้าของอาการที่ต้องโอ้โฮเสียทรัพย์สินกันไปมากมายพอสมควรทีเดียวนะครับ
ค่ะ 6 คูหาเลยนะคะเหตุการณ์นี้แล้วก็ทั้ง
โอ้
บริเวณข้างๆก็เป็นที่ขายยางรถด้วยเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะคะ
ครับ
ด้านชั้นบนก็เป็นไม้นะคะคูหานี้
อืม
แล้วก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ
ครับ